นี้มาดูกันนะครับ การเปลี่ยนลูกยางถาดนะครับ กระดาษนะครับ ถาดกระดาษนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรา ดึงถาดออกมาก่อนนะครับ เลื่อนถาดออกมานะครับ ยกทางด้านขวานิดนึงนะครับ ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ออกมาครับ ครับ สมมติ ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผม ยางถาดนะครับอยู่ในนี้นะครับ มันจะเห็นรูปแบบแบบนี้ นะครับจะมี3ลูกเห็นไหมครับ สีส้มๆดำๆนะครับ เอานี่ออกมานะครับ มันก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ นี่เอาออกมาแล้ว ผมเอาออกมาให้ดูนะครับอันนี้ นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ งัดตัวนี้หน่อยหนึ่งงัดขึ้นนะครับ งัดหน่อยนะครับ งัดนิดนึง แล้วก็เลื่อนออกนะครับ นะครับ เห็นได้ชัดไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ งัดขึ้นนะครับ นี่งัดขึ้นนิดนึง แล้วก็เลื่อนออกมานะครับ นะครับ อันนี้งัดตัวนี้ขึ้นนะครับ สีส้มนี่งัดขึ้นนิดนึง ออกจากร่องนะครับ แล้วก็เลื่อนออกมานะครับ นะครับ วิธีการใส่นะครับ เหมือนกันนะครับ ไอ้ฝั่งตัวที่เป็นบ่าเนี่ยครับ ใส่เข้าข้างในครับ หมุนให้ดีนะครับ ตัวนี้ดูนะครับ มันต้องลงบ่าตัวนี้นะครับ นี่บ่าสองบ่าต้องเข้ากันนะครับ นี่ แล้วกดเลยนะครับดังกึกนะครับ นี่เข้าแล้วครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ ว่าออกไหมนะครับ ตัวที่สองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ เข้าบ่านะครับ เข้าบ่านะครับ บ่าเสร็จปุ๊บตรงปุ๊บ เข้าเลยมันจะดึงออกมาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ล็อกแล้วนะครับ ตัวที่สามตัวนี้ นะครับ เข้านะครับ สังเกตตัวนี้ให้ดีๆนะครับ คลิกนะครับ ตัวนี้ชอบหักนะครับ ถ้าหักเสร็จปุ๊บลูกยางจะเลื่อนออกมาครับทำให้กระดาษติดนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเรื่อยๆเนี่ยครับนะครับคลิกนะครับ ชอบหักนะครับ หรือไม่นั้นมันหงายก็มาตรงนี้เยอะครับ ให้เรากดลงนะครับ งุ้มลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ไปล็อกกับตัวแกนนะครับ ดังกึกนะครับ เนี่ย ต้องแน่นอย่างนี้นะครับ นี่ใช้ได้นะครับ นะครับ นะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ที่การเปลี่ยนลูกยางนะครับ